หลุดพ้นจากความทุกข์ เพราะเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา การถึงธรรมบรรลุธรรมแจ้งธรรมนั้นคือการรู้เห็นซึ่งความเป็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตาของสรรพสิ่ง ที่รับรู้ได้รู้สึกได้ นะครับที่จำที่คิด หรือว่าไม่ได้จำไม่ได้คิดไม่ได้รับรู้ไม่ได้รู้สึก ก็อนิจจังทุกขังอนัตตาเหมือนกันหมด เพราะว่าสิ่งใดที่เป็นสังขารก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา สิ่งใดที่เป็นธรรมก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ความเป็นอนัตตาเสมอกันในสังขารทั้งหลาย ฉะนั้นเมื่อเราพบเจอเรื่องราวต่างๆในชีวิตให้มองเป็นธรรมะ คือมองเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ถ้าเราไม่มองเป็นธรรมะมันก็จะมองเป็นตาม กิเลสนะครับคือความพอใจไม่พอใจ แต่ถ้าเรามองว่ามันอนิจจังทุกขังอนัตตา มันก็จะละความพอใจและความไม่พอใจในโลกเสียได้ เพราะว่าธรรมะที่เกิดจากสติสัมปชัญญะ มีความเพียรถอนความพอใจไม่พอใจนั้นมันฝังอยู่เราจึงต้องถอน แต่ถ้ามันเจอเฉพาะหน้าในปัจจุบันไม่ทัน ทิ่มแทงนะครับไม่ทันร้อยลัดเสียดแทงหรือเผาลนเนี่ย เราก็ใช้อนิจจังทุกขังอนัตตาทุกสัมผัสทุกการรับรู้ รู้อะไรเห็นอะไรได้ยินอะไรทราบอะไรก็อนิจจังทุกขังอนัตตาไว้ก่อน มันก็จะล้างนะครับล้าง กระแสของความพอใจความไม่พอใจความยินดียินร้าย ความกลัวความกังวลความสงสัยความตื่นเต้นความตกใจ อนิจจังทุกขังอนัตตาไว้ก่อนแล้วมันจะดีเองนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ ว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยเราก็จะว่าเป็นเรื่องของกิเลสแทน คือมันจะเกิดกรรมคือคิดอะไรทันทีพูดอะไรทันทีทำอะไรทันที แต่ถ้ารู้เห็นได้ยินอะไรก็คิดด้วยคำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาแทนความคิดคำพูดคำกระทำ ไม่ทันได้เป็นกรรมเขาเรียกเป็นธรรม คืออนิจจังทุกขังอนัตตา หรือว่าได้ยินอะไรได้กลิ่นได้ลิ้มรสสัมผัสอะไรก็อนิจจังทุกขังอนัตตาไว้ก่อน เพราะว่ากรรมจะได้ไม่เกิดถ้ากรรมเกิดแล้ว กิเลสความพอใจไม่พอใจคือคิดไปพูดไปทำไปความพอใจไม่พอใจก็เกิดขึ้นเขาเรียกเกิดอารมณ์ ก็เลยอนิจจังทุกขังอนัตตาช่วยได้นะครับ หรือว่าเกิดวิบากเกิดความสุขความทุกข์นะครับถ้าเรา เจออนิจจังทุกขังอนัตตาไว้ก่อนเลยวิบากก็จะไม่เกิดกิเลสกรรมวิบากไม่เกิดนะครับ เกิดอนิจจังเกิดทุกขังเกิดอนัตตามันก็จะแล้วแล้วไปไม่อะไรกับอะไรนะครับ แต่ปุถุชนนั้นไม่มีกำแพงคือไม่มีธรรมะเป็นกำแพงแก้วเจ็ดชั้นคือไม่มีอนิจจังทุกขังอนัตตานึกไม่ออกระลึกไม่ออกคิดไม่ได้คิดไม่ถึงว่ามันมีธรรมะที่เรียกว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาที่จะมาช่วยให้เรานั้น ไม่หวั่นไหวไปกับกรรมกิเลสวิบากของทุกสัมผัสนะครับ แต่ว่าเรานั้นมันมีแต่ความพอใจความไม่พอใจยินดียินร้ายชอบไม่ชอบถูกใจไม่ถูกใจอยู่ตลอดเวลา มันก็เลยธรรมะนะครับธรรมะไม่เกิดเขาเรียกธรรมะไม่เกิด แต่บุคคลที่ธรรมะเกิดแล้วนะครับ ก็จะอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดอะไรขึ้นก็อนิจจังทุกขังอนัตตา สิ่งที่เกิดแล้วก็จะดับไปแต่คนทั่วไปเนี่ยเกิดอะไรขึ้นก็พอใจไม่พอใจชอบไม่ชอบก็คิดก็พูดก็ทำอยู่นั่นแหละเขาเรียกว่าเคี้ยวเอื้องอยู่นะครับเคี้ยวเอื้องพิไรลำพันธ์พิลีลำพันธ์ คร่ำครวญเศร้าโศก หงุดหงิดคุ้นคิดอยู่ ซึ่งก็เป็นกรรมเป็นกิเลสวิบากนะครับมันก็จะทุกข์ แต่พระอรหันต์ไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะครับพระอรหันต์เห็นทุกสิ่งเป็นอนิจจังเห็นทุกสิ่งเป็นทุกขังเห็นทุกสิ่งเป็นอนัตตา ไม่ว่าธรรมชาตินะครับสังขารร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น หรือว่าสรรพสัตว์สรรพสิ่งโลกธรรม ก็เกิดเห็นว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาท่านเห็นอย่างนั้นท่านก็หลุดพ้นตลอดไม่ติดข้อง ไม่อะไรกับอะไรกับสิ่งที่สัมผัสสัมพันธ์ ไม่อะไรกับอะไรไม่ต้องไม่ตั้งไม่จมไม่แช่ไม่หมกมุ่น ไม่ยึดติดไม่ยึดถือไม่ยึดมั่นนะครับเขาเรียกว่า พระอรหันต์ไม่ต้องอะไรกับอะไรคือไม่ต้องอาบัติเพราะท่านเห็นเป็นอนิจจังเห็นเป็นทุกขังเห็นเป็นอนัตตา แต่ปุถุชนหรือว่านักบวชจะอาบัติตลอดขาดสติ คือไม่มีธรรมะไม่มีอนิจจังทุกขังอนัตตามาคอยป้องกันแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไม่มีธรรมะมาช่วยไว้ทัน ก็เลยเป็นไปตามกรรมตามกิเลสตามวิบาก นะครับก็เลยมีแต่ทุกข์มีแต่กรรมก็จะรู้สึกได้ว่าเรามีกรรมมีกิเลสมีวิบากอยู่ มีทุกข์อยู่เพราะว่าไม่มีธรรมะ ถ้ามีธรรมะก็จะมีอนิจจังมีทุกขังมีอนัตตาเขาเรียกว่าคนมีธรรมะ ธรรมะจะมี3ตัวนี้ที่จะช่วยคนเรานั้นไม่ทุกข์ไม่เครียดไม่มีกรรมหมดกรรมหมดทุกข์หมดความเครียด หมดความเก็บกดหมดความกดดัน นะครับ เขาเรียกว่าคนมีธรรมะคนถึงธรรมคนบรรลุธรรมคนแจ้งธรรมคนศึกษาธรรมก็ศึกษาเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตานี่แหละ ศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมก็ปฏิบัติธรรมเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาและบรรลุธรรมก็บรรลุเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตานะครับ ฉะนั้นคนที่จะบรรลุธรรมได้ก็ต้องบรรลุอนิจจังทุกขังอนัตตาให้ได้นะครับโดยศึกษาเรียนรู้ปฏิบัติจนบรรลุธรรม ขั้นไหนล่ะ ขั้นโสดาธิกาอนาคาอรหันต์ก็ใช้อนิจจังทุกขังอนัตตาหมด นะครับเพราะถ้าขาดอนิจจังทุกขังอนัตตาถึงเราจะเรียนรู้เรื่อง สติปัฏฐาน4อินทรีย์5พละ 5โพชฌงค์7มรรคมีองค์8ถ้าไม่มีอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ไม่บรรลุธรรมได้ นะครับเพราะนั่นเป็นแค่ธรรมะ แต่ไม่บรรลุธรรมนะครับเพราะไม่ครบองค์ประกอบของธรรมะนั่นเองเพราะธรรมะพระพุทธองค์นั้นตรัสรู้ไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตานะครับ เมื่อเราศึกษาธรรมบรรลุธรรม ถึงขั้นอรหันต์แล้วเราก็จะมีอนิจจังทุกขังอนัตตา เป็นธรรมะที่คุ้มครองเราอยู่รักษาเราอยู่เป็นเครื่องอยู่เขาเรามีธรรมะเป็นเครื่องอยู่เป็นเครื่องอาศัย นะครับมีธรรมะเป็นพ่วงแพมีธรรมะเป็นที่พึ่งที่อาศัย กับด้วยอนิจจังทุกขังอนัตตานะครับ แต่เมื่อหลุดพ้นเป็นพระนิพพานแล้วนะครับ ก็ยังต้องใช้ธรรมะอยู่ในชีวิตประจำวัน จะคิดพูดทำก็เผื่อไว้เผื่อว่ามันอนิจจังเผื่อว่ามันทุกขังเผื่อว่ามันอนัตตา จะดูจะฟังดมกลิ่นและสัมผัส นะครับจะเป็นมาเป็นอยู่หรือเป็นไปต่างๆในชีวิตประจำวันพระอรหันต์ท่านก็จะมีธรรมะเผื่อไว้คืออนิจจังทุกขังอนัตตาธรรมะเนี่ยจะใช้ไม่หมดไม่เหมือนเงินทองใช้หมดถึงเราอยากจะเผื่อก็บางทีไม่เผื่อไม่พอนะครับแต่ธรรมะอนิจจังทุกขังอนัตตานั้นเหลือเฟือเผื่อแผ่ นะครับเหลือเฟือไม่หมดไม่สิ้น นะครับเพราะว่ากินไม่หมดธรรมะนั้นใช้ไม่หมด ท่านจึงบอกว่าการให้ธรรมะเป็นทานนะครับ มันก็จะให้ไม่หมดนะครับ การให้อนิจจังให้ทุกขังให้อนัตตาเปรียบเหมือนให้จักษุให้ญาณให้ปัญญาให้วิชาให้แสงสว่าง นะครับ มันก็จะไม่หมดไม่สิ้นนะครับ แต่คนที่สร้างกรรมสร้างกิเลสสร้างวิบากให้กับตัวเองและผู้อื่นเบียดเบียนตัวเองผู้อื่นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นกิเลสมันก็จะไม่หมดเหมือนกันพวกนี้ใช้กรรมใช้กิเลสใช้วิบากเบียดเบียนตัวเองและผู้อื่นผลสุดท้ายหวังดีก็เป็นทุกข์หวังร้ายก็เป็นทุกข์ชีวิตก็ไม่สงบสุขนะครับ หาเรื่องให้ตัวเองเป็นทุกข์นะครับเป็นกรรมเป็นกิเลสวิบาก ก็เลยอยู่เย็นเป็นสุขไม่ได้นะครับ พระอรหันต์ท่านนั้นหลุดพ้นจากกิเลสจากกรรมวิบาก ท่านก็เลยเห็นเป็นอนิจจังเห็นเป็นทุกขังเห็นเป็นอนัตตา ท่านก็เลยไม่มีความพอใจหรือไม่พอใจยินดียินร้ายถูกใจหรือไม่ถูกใจชอบหรือไม่ชอบ รักหรือชังเกลียดหรือกลัวเขาเรียกว่าไม่มีตัณหาไม่มีราคะไม่มีนันทิครับไม่มีฉันทะ ในเรื่องราวพฤติกรรมของสรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับ ท่านมีแต่ธรรมะที่ว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาและมีเครื่องอยู่คือพระนิพพานนะครับมีวิชาวิมุตติสุญญตามีความว่าง นะครับ เป็นแก่นแท้มีนิพพานเป็นแก่นแท้มีนิโรธเป็นแก่นแท้มีมรรคผลนิพพานเป็นแก่นแท้ แต่ถึงจะบรรลุธรรมไม่ว่าเป็นฆราวาสนะครับเป็นบรรพชิตนักบวชอุบาสกอุบาสิกาภิกษุสามเณรเถรแม่ชีก็แล้วแต่ ก็ยังต้องอาศัยธรรมะ เป็นอยู่คือต้องอาศัยอนิจจังอาศัยทุกขังอาศัยอนัตตา นะครับเขาเรียกว่าอาศัยธรรมวินัยนะครับเป็นเครื่องอยู่ เพื่อความสังวรสำรวมระวังนะครับเพื่อความไม่เบียดเบียนไม่พยาบาทเพื่อความไม่กล้าร้ายกล่าวร้ายไม่ทำร้ายตัวเองและผู้อื่นนะครับ พระอรหันต์ท่านจึงบรรลุธรรมนะครับบรรลุธรรมนี่แหละที่เขาเรียกว่าบรรลุธรรม บรรลุธรรมด้วยอนิจจังด้วยพระอนิจจังด้วยพระทุกขังด้วยพระอนัตตา ถ้าไม่มีอนิจจังทุกขังอนัตตามันบรรลุธรรมไม่ได้เลยนะครับถึงเราจะเรียนธรรมะมากมายสักปานใดก็ตาม แต่ถ้าไม่ถึงอนิจจังไม่ถึงทุกขังไม่ถึงอนัตตา ไม่บรรลุอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่แจ้งอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ไม่สามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้นะครับ เพราะพระองค์ได้ตรัสรู้ไตรลักษณ์นะครับเป็นธรรมะที่ทำให้คนเรานั้นถึงที่สุดแห่งทุกข์ นะครับ จบพรหมจรรย์จบกิจทำนิพพานให้แจ้งกับสิ้นสงสัย เพราะอนิจจังทุกขังอนัตตานี่เองทำให้สามารถดับอวิชชา สังขารวิญญาณนามรูปอายตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปทาน ภพชาติโสกปริเทวทุกโทมนัสได้นะครับเขาเรียกว่าดับปฏิจจสมุปบาทได้ นะครับเพราะไตรลักษณ์นี่เองทำให้เรากำหนดรู้ทุกข์ได้ละตัณหาได้ทำนิโรธให้แจ้งทำมรรคให้เกิดให้มีให้เป็นได้ เขาเรียกว่าบรรลุธรรมบรรลุอนิจจังทุกขังอนัตตานี่แหละครับถ้าไม่บรรลุอนิจจังทุกขังอนัตตาคนเราไม่สามารถที่จะ หลุดพ้นเขายังมีความเห็นผิดยังเห็นว่านิจจังสุขขังอัตตายังมีอัตตาตัวตนยังมีความเห็นว่าเป็นความสุขเป็นความงามอยู่ซึ่งก็บรรลุไม่ได้นะครับต้องบรรลุโดยการเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตานะครับจึงจะบรรลุธรรมได้นะครับ บรรลุธรรมนะครับ พระอรหันต์บรรลุธรรมด้วยอนิจจังทุกขังอนัตตานะครับ พระอรหันต์บรรลุธรรมด้วยอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่าลืมนะครับ อนิจจังทุกขังอนัตตาเมื่อบรรลุธรรมแล้วก็ยังใช้อนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นการ แบ่งดวงตา ในธรรมนะครับให้กับทุกคน ส่งแสงสว่างให้จักษุให้ญาณให้ปัญญาให้ตาแสงสว่างกับสรรพสัตว์ทั้งหลายผู้ต้องการหลุดพ้นนิพพานนะครับ พระอรหันต์บรรลุธรรมด้วยอนิจจังทุกขังอนัตตาทุกท่านทุกองค์นะครับ บรรลุธรรมครับก็ให้ทุกท่านทุกคนได้บรรลุธรรมถึงมรรคถึงผลถึงนิพพาน โดยทั่วถึงกัน นะครับไวๆเพราะทุกวันนี้สรรพทุกข์สรรพโศกสรรพโรคสรรพภัยเคราะห์ กรรมทั้งหลายเยอะแยะมากมายและเกินรอบตัวเรา ถ้าเราต้องรีบบรรลุธรรมให้เร็วที่สุดนะครับบรรลุธรรมนะครับทุกท่านอย่าลืมบรรลุธรรมบรรลุธรรมอย่าลืมอนิจจังทุกขังอนัตตานะครับ บรรลุธรรม นะครับบรรลุธรรม